สวัสดีครับช่างตี๋นะครับวันนี้จะมารีวิวงานตัวมินิเดินคลองนะครับ รุ่นนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ รุ่นนี้มีปีกแถมให้สองปีกนะครับ มีปีกสั้นไว้ยิงหนูไว้เข้าพุ่มได้นะครับแล้วก็ลูกดอกยิงหนูหกสิบเซนอีกหนึ่งลูก ไว้เปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ท้ายทำจากไม้สักนะครับส่วนรางจะเป็นรางประดู่นะครับช่วงชักหกสิบเซนนะครับตัวนี้ ไกกล่องสแตนเลสมี safe อย่างดีนะครับ ศูนย์เล็งสแตนเลสแถมให้ด้วยเลยนะครับ ปีกอลูมิเนียมนะครับหนาหกมิลนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ เป้าจะเป็นขวดยาคูนะครับ ไปแม่นๆเลยครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ของมีพร้อมส่งอยู่นะครับตอนนี้